สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น กล้วยเสือพรานของผมนะครับ ตอนนี้โตขึ้นมาเกือบ 1 เมตรแล้วนะครับ ตอนแรกตั้งใจว่าจะยังไม่อัปเดตนะครับ แต่ว่า อดทนไม่ได้ครับ <laughs> เพราะว่าตัวนี้ครับ ตัวหลอดนี้ มันขึ้นมา ยาวมากแล้วครับ เห็นไหมพรุ่งนี้นี่หลอดนี้น่าจะคลี่แล้วกับอีกอันนึงนะครับ ก็คือผมได้ความรู้ใหม่มานะครับ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตข้อมูลให้กับ เพื่อนๆที่ติดตามเนี่ยนะครับ ได้รู้แล้วก็จะได้แบ่งแยกถูกด้วยในระหว่างนี้เราก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ นั่นก็คือตอนนี้แน่นอนนะครับ ต้นนี้นี่ ไม่ใช่กล้วย ไม่ใช่กล้วยป่าลายทหารแน่นอนนะครับ กล้วยแบบนี้เนี่ยมันจะมี3สายพันธุ์เนาะก็คือหมายความว่ามีกล้วยป่าลายทหาร กล้วยเสือพราน แล้วก็เรดฮาวาย เมื่อสักครู่หนึ่งนะครับ ผมไปถามพี่คนหนึ่งมาแล้วนะครับ ว่าสรุปแล้วคือไอตัวกล้วยเสือพรานเนี่ยเราขอโทษครับ กล้วยป่าเนี่ยเรามั่นใจได้เลยว่ามันไม่ใช่แบบนี้แน่นอน เพราะว่ามันจะไม่มีไอตัวสีแดงที่เส้นกลางใบแบบนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ด้านหลังเหมือนกันด้านหลังนะครับ มันจะไม่แดงแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ตัดออกไปได้เลย แต่ตอนนี้ก็จะมาเหลือ2อย่างก็คือเสือพรานกับตัวเรดฮาวายนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกันเลย นั่นก็คือด้านหลังใบนะครับ ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ กลางใบก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมครับนี่เนาะแล้วก็หลังใบ ก็จะเป็นสีแดง แล้วถามว่าตัวเรดฮาวายกับ กล้วยเสือพรานต่างกันยังไงนะครับ ตอนนี้มีข้อมูลใหม่มานะครับ ผมไปถามพี่เจ้าของสวนกล้วยด่างมาแล้วนะครับ ข้อมูลที่ได้ก็คือถ้าเป็นตัวเสือพรานนะครับ ใบเนี่ยมันจะยาวเรียว แต่ถ้าเป็นเรดฮาวายนะครับมัน ตัวใบเนี่ยก็จะอ้วนๆหน่อยนะ แต่ต้นนี้ผมยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นเสือพรานหรือเรดฮาวายเพราะว่ามันเป็นหน่อ ใหม่นะครับ ก็ต้องรอดูมันอีกนิดนึงว่าใบมันจะยืด ไหม ถ้าใบมันยืดเรียวนะครับ มันก็จะเป็นเสือพราน แต่ถ้าใบมันอ้วนนะครับ มันก็จะกลายเป็นเรดฮาวาย เดี๋ยวเราติดตามต่อไปว่าสรุปแล้วกล้วยต้นนี้จะเป็นเสือพรานหรือเรดฮาวาย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด กระดิ่งเตือนด้วยสำหรับท่านที่ต้องการที่จะรู้ว่ากล้วยต้นนี้สรุปแล้วมันคืออะไรนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืม กดกระดิ่งติ๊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 งไว้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ